เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็ กลับมา ราชบุรีแล้วนะฮะ จากที่เอ่อ โห ผมนี้ได้ หายไปนานนะฮะ ไปอยู่นนทบุรีมานะครับก็ ทิปข้างนะฮะ ไม่มีคลิปลง นะฮะ เป็นหัวแหละ ก็เดินทางมาเพิ่งถึงนะครับ ในโอกาสเย็นๆนะฮะนี่ก็เป็น เอ้ยหน้าบ้านผมเองนะฮะ ถึงก็อยู่คนละอีกบ้านหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปลงแล้วนะ ก็จะทำคลิปลงแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ลงบ่อยเปล่า นะครับ <coughs> งานบรรยากาศ อืม อืมนะครับ นี่ก็เป็น โต๊ะนั่งหน้าบ้านนะครับ มีต้นไม้ต้นหนึ่งนะฮะ โอเค ก็ กูจะพูดอะไรวะ <laughs> นะเดี๋ยวจะมีคลิปเอ่อ ลง นะครับ ก็ พูดแค่เนี้ยมาถึงบ้านแล้ว หายไปตั้งสามอาทิตย์ที่บ้าเลยนะครับ อืมซ่อมพัดลมนะ พ่อผมมาอยู่ด้วยนะครับ ซ่อมพัดลม พัดลมใหม่ไอ้พัดลมเก่านั่นแหละมาซ่อม เปลี่ยนใบพัดอะไร ทำระบบต่อปลั๊ก นะครับโอเคนะฮะ ก็ จะเจอกันครับเดี๋ยวผมไปลงคลิปแล้วอืมเดี๋ยวก่อน ต้องคลิปก็ประมาณวันจันทร์วันอังคารนะ พักก่อน โอเค